เดี๋ยวมันตามมาทันแล้วเดี๋ยวตายกันหมดนะ
หญิงไปไม่ไหวจริงๆนะหญิงหญิงปวดท้องโอ้ย ไม่ไหวแล้วใช่
ปวดท้อง
โอ้
ก็บอกว่าไอ้เวลามาถึงงานเนี่ยถ้าเขาเลี้ยงก็อย่าเพิ่งไปกินเยอะไปกินเยอะไปกินเยอะแล้วพอตอนเล่นลิเกมก็ปวดท้องแล้วทำไงทีเนี้ย
ย ไม่ใช่
แล้วห้องน้ำอยู่ไหนก็ไม่รู้ไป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 หลังเวทีก่อนไปเดี๋ยวรอไป
เดี๋ยว มันไม่ใช่ มันไม่ได้ปวดท้องแบบนั้นน่ะ
อ้าว
มันปวดแบบบอกไม่ถูกอ่ะโอ๊ย
ปวดแบบบอกไม่ถูก
โอ๊ยท่านสิงห์ลาช่วยหญิงด้วย
ปวด อ๋อ องค์หญิงท้องมาประมาณแปดเก้าเดือนหรือว่าจะปวดแบบว่าจะคลอดลูกเออองค์หญิงพระเจ้าค่ะมันปวดแบบว่าต่ำลงต่ำลงไหม
ใช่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 
แบบทวงทวงอะ
ใช่ใช่แบบนั้นเลย
จะคลอดลูกใช่ไหมเนี่ย
อะไรนะ
จะคลอดลูก
จะคลอดลูก
เออ
โอ๊ย
เอาไม่เป็นไรนี่เป็นไรร้องเป็นไรเนี่ย
จะคลอดลูกไงมันปวด
ใช่ไหมล่ะเนี่ยจะคลอดลูกไหม
ใช่ ท่านต้องช่วยหญิงเนื้อมีท่านคนเดียวแล้วเนี่ย
ช่วยให้ช่วย คลอดลูกให้ช่วย
ก็ไม่มีใครแล้วเราอยู่กันสองคนถ้าท่านไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเล่า
แล้ว แล้วไอ้หมอตำแยเป็นยังไงยังไม่รู้เลยแล้วจะให้ช่วยแล้วจะช่วยยังไงล่ะ
ไม่ ไม่รู้แหละ
อ๋ออ๋อ อ๋อนึกออกแล้วเดี๋ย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 วรอก่อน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 
อ้าวท่านสิงหรา
จ้า
นี่นี่ท่านจะไปไหนเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
ดูสิ หนีมาด้วยกันแค่นี้ก็จะทิ้งหญิงไปอย่างนั้นน่ะเหรอฮะไอ้คนใจร้ายไอ้คนใจดำท่านสิงหรา ดูสิผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ดูในป่าแบบนี้เปลี่ยวก็เปลี่ยวแล้วมีสัตว์ตัวใหญ่ๆตัวไหนก็มันก็ไม่รู้เนี่ยโอ๊
อ้าว
ยท่านสิงหราหญิงจะรอดไหมเนี่ย
เอาเลย รอด
โอ๊ย
เอาเถอะอ่ะมา
อะ
รอดแน่นอน
ยังไงล่ะเอามาทำอะไรเนี่ย
นี่ไง
เนี่ย ฮะอะไรเนี่ย
ลืมใช่ไหม
ฮะ ไม่ลืมถามไง
ลืมใช่ไหม ก็ที่นี่มันไม่มีขื่อไม่มีแปรเลยจะมาเป็นขื่อเป็นแปรให้โดยการให้จับผ้าผืนนี้แล้วก็ดึงดึงดึงเดี๋ยวเด็กก็ออก
เออ ไม่ได้ อ๋อ พอดึงปุ๊บนี่ออกปั๊บเลยใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วนะเอ้ย
เอาดึง
เอ้
โอ๊ย
ย โอ้ย ไม่เห็นออกเลยท่านสิงห์ลา
ดึงแรงขนาดนี้จะไปออกได้ไงอ่ะ
แหม ดึงนิดดึงหน่อยเรี่ยวแรงไปไหนหมด ศึกมาบ้านช่องไปกลับเลยไง
กูไม่กลับหรอกกูคิดถึงแม่
โอ้ย
จะให้กลับไปไหนแล้วก็อยู่บ้านทุกวันเนี่ย
อยู่ก็อยู่
ดึงแรงไป ทำไมมันออกยากออกเย็นนะไงเด็กเนี่ย
ทำไมอะมันก็มันไม่ออกเนี่ย
จะออกไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวเอาเข้านะ
โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ย
อะไร
เอาผ้าเข้าไปเก็บ
ช่วยฉันก่อน
ไม่เคยออกลูกไงถามจริง
คนไม่เคยเนี่ย
ลืมกันหมดเลยกูดูแล้ว
เอาเหรอ
ร้องฟังฟังฟัง
อ่ะ ลองให้ฟังซิ
ว่าปวดท้องร้องคางไม่มีใครหนุนหลังอย่างนี้ต้องตายแน่ๆ
โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ
ฮะ
้
ก็คนมันไม่เคย
เนี่ย ร้องอย่างเงี้ยเด็กออก
โอ้ ย อะไรนะ
เออใครไม่ได้เล่นนานกันแน่วะเนี่ย
สรุปใครผิดเนี่ย
ทั้งหมดแต่ก็ดูแล้ว เอาร้อง
ว่าเจ็บอะไร
ร้อง เออ
ไหน เล่า ก็คงไม่เท่า
เออ
เจ็บท้อง แม
แน่หน่อย่
ควรคำร่ำร้อง
เออ
ให้ลูกในท้อง รอดง่าย แม่ รักลูกแท้จริง ไม่ว่าเป็นหญิง
ดึง
หรือชาย
ดึงดึงเออ
โอ๊ย
เอาแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงเด็กยังไม่เห็นเด็กเลยครับ
เดี๋ยว สิงห์ลา เดี๋ยว นี่
ฮะ
เดี๋ยวก็ล่วงหรอก
อะไร อะไรอ่ะ
มาอะไรทำอะไรเนี่ย
เอาเอามัน
ทำอะไร
ก็ดูเด็กไง
แล้วมาหาอะไรตรงเนี้ย
เอาแล้วเด็กมันออกตรงไหนเล่า
เนี่ยแหละ
ก็ถูกไง
เดี๋ยวก็โผล่มั้ง เดี๋ยวก็โผล่แหละ
นี่นี่นี่
โอ้ย
นี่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 
โอ้ย
หาหาก่อนหาก่อน
แม่หายากหาเย็นเหลือเกิน
มันก็ดึงออกมา
โอ้ ย
โอ้
เจอไหม
เออ เออ
โอ้
ออกแล้ว
มีเสียง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวท่านสิงห์ลานี่เราทำอะไรเนี่ยฮะ
เอาแล้วครับ เฮ้ย
ตายแล้วไอ้คนใจร้ายคนใจดำนี่แกจะฆ่าลูกฉันใช่ไหมฮะ
ตัดสายสะดือ
โอ้ยใจหายหมดเลยท่านสิงหราหากแม้ว่าหญิงจะนำลูกไปด้วยหญิงก็คงไปไม่รอดแน่ๆถ้าอย่างนั้นหญิงจะขอฝากท่านดูแลลูกธรรมรงค์วงนี้ให้ลูกหญิงใส่ติดตัวไว้ตลอดเวลา
พระเจ้าค่ะ
หากแม้ว่าหญิงมาพบกับลูกหญิงจะได้จำได้ว่าเด็กคนนี้คือลูกของหญิง
องค์หญิงองค์หญิงไปจากที่นี่แล้วจะกลับมาอีกไปให้ไกลที่สุดไปไป
ขอบใจมากนะ
เอา เฮ้ย
สิงหรา